ใช้ 2 วิธีนี้แล้วคุณจะเปิดใจลูกค้าได้ง่ายขึ้นครับ วิธีที่1ฮะก็คือโชว์ความเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ เราทุกคนนะฮะเวลาคุยกับใครเนี่ยเราอยากคุยกับคนที่เป็นมืออาชีพในเรื่องนั้นครับ วันนี้ฮะคุณเปิดร้านตัดสูทฮะมีลูกค้าเดินเข้ามาที่ร้านคุณครับ คุณโชว์ความเชี่ยวชาญสิครับ บอกไปเลยครับว่าเนื้อผ้าเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบ ต่างกันยังไงบ้าง เนื้อผ้าแต่ละแบบเนี่ยใช้ในโอกาสไหน และแบบไหนเนี่ยดีที่สุดสำหรับสิ่งที่ลูกค้าต้องการครับเนี่ยฮะคือการโชว์ความเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ วันนี้คุณไม่ได้มาขายสูทให้กับลูกค้านะ แต่คุณมาช่วยลูกค้าแนะนำการแต่งตัวครับ ว่าแต่งตัวเนื้อผ้าแบบไหน แต่งตัวแบบสไตล์ไหนเนี่ยถึงเหมาะกับคุณลูกค้าที่สุดครับ เมื่อคุณเนี่ยไม่ได้โชว์ให้ลูกค้าเห็นนะ ว่าคุณมาเพื่อขาย แต่คุณมาเพื่อช่วยเนี่ยลูกค้าก็จะเชื่อใจคุณมากขึ้นครับ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็จะโอเคมากขึ้น เขาก็จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น แล้วคุณก็สามารถพูดคุยกับลูกค้า เพื่อนำไปสู่การปิดการขายต่อไปได้ครับ คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยสิครับว่าตอนนี้คุณใช้ 2 วิธีนี้ในการเปิดใจลูกค้าหรือยังครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ